แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบแบบ แบบแบบ ให้แต่ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพินฮาวฮาว
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องชมพู่เพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็เป็นงานสุดท้ายของเฮาค่ะพี่น้อง
เอาคือเนาะ อันสุดท้าย
เอาบอบอไม่สองวันไงตาเอเบื้องหลังนะคะ <laughs> มาโดยไม่ได้เพาะไม่ได้ไม่ได้นัดหมายกันนะคะ มาเพาะกันเอง
มาฟ้องกันเอง
อันนี้คือทีมตากล้องของเรานะคะ มาซื้อยังก่อน ในยินเขาพูดใดก่อนไปยืนห้อง ใครไปยืนห้อง
พี่บ้า
<laughs> นั่นก็ไม่ได้เลยมานะ
โอ้
เราต้องลุมแล้วไหม
นี่ตูนแท้
สองวันนะ เออ เอาอะไรเอาอะไรดี
อันนี้กับอันนี้อันไหนคุ้มกว่ากัน
มันก็ได้ทั้งสองอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูหนูชอบกินอันเนี้ย โอ้ยแม่เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยมันไม่มีซีฟู้ดอ่ะ ถ้ามีซีฟู้ดหนูจะซื้ออยู่ ซีฟู้ดน่ะอร่อย
เดี๋ยวนี่แหละพี่กินคนเดียว
มันก็ก็กินได้ มันก็กินได้ อันนี้มันซีฟู้ดไหมมันไม่มีซีฟู้ดมันแค่มีแค่ปูอัดเฉยๆใช่ไหม หาน่ากินกันค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นน้ำแสงไฟหลอดไฟน้ำเซเว่นนะคะ ที่มันกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะซื้ออะไรบ้างบ่แม่นสิได้ไปอันแกะอันมาไล่มาซื้อเขาอีหลีติ
ไปไหมอะ
บ่มีเงินหลาย มีไข่ ซื้อไข่
ทำไมกล้องเป็นสีมัว
คิดถึงพี่ปันปันเนาะ
อ๋อรู้แล้วมัน
มันเป็นน้ำแสงไฟเออ
มันเจอไฟ
คิดถึงพี่ปันปันเนาะ
ที่ถึงเหมือนกันค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่ว่าแกกลับแล้วแกไม่สบาย
เออเออเสื้ออยู่
ไม่สบายหลายมือแล้วเพิ่นก็เลยกลับพร้อมกันแบบ
พี่ปันไม่สบาย เตอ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 
เสร็จงานก็กลับเลย
หนูหนูว่าหนูสิไปเอาเขา นางก็ไปก็มาอยู่นี่ล่ะ
ที่น่าเคยกิน ค่ะ
กิมจิก็มีเหรอ เฮ้ยหนูลืมไปเอากาแฟว่ะ กาแฟให้เอา เอาหนูขับรถ ก็จะมีปูอัด ซื้อปูอัดไปกินดีกว่าไหมวะ ซื้อปูอัดไปกินแหละเนาะ หนูสิได้ไปแกะมาไล่อีหลีละพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินกินข้าวอะไร
หอบไรเนี่ย
อันนั่นเด้ ตะกะ ตะกะอยู่พุ่น ล่าสุดเราได้หอบแล้ว ได้แค่สองอย่างแต่ว่าหอบแบบ
พี่เอาสบู่ถิ่มไปน้ำถุงขยะมาค่ะโอ้สบู่พี่ซื้อมาใจเด็ดมือเหนียว
สบู่ เลือดใจ
ล้างหน้าไหมแพงมาก เก็บไปถิ่มน้ำถุงขยะมาค่ะ รับไปเอากับอะไร
เอา เอาตะกร้ามาให้หน่อย อย่างงี้มาเอาตะกร้ามาให้หน่อย ใส่เลยค่ะแผนกใส่ใส่อย่างเดียว
ใส่โลดสิบริใส่โลด
<laughs> ค่ะพี่น้อง
กินแห้ว
ยังตอนนี้คือยังเลือกไม่ได้เลย ไม่งั้นกินแห้วนะ มันบอว่าใส่กินแห้วมันบอ
กินแห้ว
เออ
คนคะกินแห้วกันค่ะ
เอาซื้อยังอะ
ค่ะคนถ่าโดนโพด
ทุกคนอยากดูหน้าโซเฟอร์ขับรถหนูไหมคะ นี่ไงอยู่นี่ตาเอทางให้ เอฟ ซี หนูเนี่ย
เจ๊
<laughs> หนาคือกันก็พอหนูเลยค่ะพี่น้อง
ผมยังไม่นั่นเลย
หนา เออหนาคือกันเลยค่ะเอาเอาเลยเดี๋ยวหนูจะจ่ายตังค์ให้
กำลังเบิ่งอยู่
เดี๋ยวหนูจ่ายเงินให้
กดตาหักเลยสนับ
เออหัวตาหักแขกมันนะ ไหน ว้ายคุณนะ เขาขายแล้วจี แล้วหนูไปหาตะกร้าก่อน
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยพี่ไม่ได้ไป
ตะกร้าไม่มีเหรอ ตะกร้าอยู่แล้วมันไม่มีไงนี่ไงตะกร้ามันอยู่ตรงนี้ <laughs>
หัวนั่งลกดูพี่น้อง
นี่ไงตะกร้า เอาใช้น้ำกันแต่ อ่ะเขาจันถือก่อนหนูสิไปเอาหนูสิไปเอาเงินก่อนไป ไปดูด้วยพี่น้องไปแกะมาไล่ก่อนล่าสุดบ่มีบ่มีเงินใจอั่นบ่มีเงินใจค่ากับเขาวล่าสุดไปแกะมาไล่ก่อน แกะมาไล่ก่อนเด้อ แกะมาไล่ก่อนจักบาท <laughs> เดี๋ยวพี่นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้ก็อาหนูอีกคนนะคะ <laughs> ผู้นี่แหละค่ะผู้มาส่งมาหับตลอดนะคะ มาส่งมาหับหนูตลอดเลยนะคะ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเหมือน ไปละบอ ไปละบอ ไปละ อะไรนีโน่เป็นอะไร จะกลับแล้วเหรอ ก็คือสิแม่หีป่ากันวะ
สวัสดีครับช่องอะไรครับ
ส่องไฟสัน
ชมพู่เหรอ
ใช่ เออพอดีเลยใช่หน่อยแกะให้หน่อย
หวี
แกะให้หน่อย เออก็สั่งกระจับกล่องให้สิแกะเอา เอาให้เขาจับกล้องให้จะแกะเอาก็ได้
อืม
เออก็เห็นเจ้าของนะแม่เล่า
อืมอายกล้อง
บอจะมาหายังเขาเห็นนีโน่ด้วยสิ มีแต่คนว่าหนูกับนี่หนูเป็นคู่จิ้นกัน
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง หนูแกะตังอยู่
มันแม่นบ่ล่ะ
อ๋ออย่าเฝ้าเจ้าแว่หันนะอ๋อบอก เอาก็หันกล้องใส่ตัวเองด้วยสิ ยืนแกะเงินอยู่นี่ ทุกคนอยากให้หนูกับนีโน่จิ้นกันเหรอหรือยังไงงงมาก ใครเป็นคนพูดนะ ใครเป็นคนเริ่มก่อน
ใครเริ่ม
ใครเริ่มก่อนล่ะ
ไม่รู้ครับ แล้วไหมครับ
บอบ้านแล้ว เล็บบ่มีนี่แหมห่วย บอกให้แกะให้ก็บ่แกะ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาโลดนี่หนูบ่มีน้ำใจเลย นี่หนูบ่มีน้ำใจเลย
อย่าพูดอย่างนั้นออกสื่อ
อ๋อจริงๆเห็นไหมไม่ให้แกะตังค์ให้ก็ไม่แกะ
นี่ไงถือกล้องให้อยู่
คันคันบ่ใส่ก็กูนี่บ่ ไปแล้วไปจ่ายเงินแล้ว ขอบคุณตากล้องนะคะ
ครับผม
เหลือเธอคนเดียวแล้วนะ
จะไปแล้วใช่ไหม คือสิกลับไปเท คือสิกลับไปเท เปิดบ๊ายบาย ซื้อของต่อค่ะพี่น้อง ซื้อของต่อค่ะของหนูยังไม่เสร็จเลยเฮลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮล
เฮ
เฮ้ย
ล
เฮล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวกระเห็น
มานะกินค่ะ
คือกันคือคือกัน
หนามาก หัวกระเห็นหนามาก
หุย
ฉันก็รู้ว่าฉันใส่มากครับ
อย่าแซวผมหน้ามาหนู
อุ้ยมันคือ
หนูหนูอู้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 
ปีศาจเป็นพิงแต่พี่น้อง
บ้าแล้วมึงเหรอบ้าแล้ว
มันคือตักมายุราแต่แบบ
หนูอยู่กินยังละบัดนี้เฮ้อ
รีบๆเถอะ
เอออาอาอารออยู่
ดึกแล้ว มันดึกแล้วอีหลามันดึกแล้ว
แล้วมีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำปะ
มาถือให้
มีอะไรอะไรมีอะไรอะไรมีทุยมีอะไรอร่อยแนะนำไหม
นอกจาก
นี่นี่มัน นอกนอกจากพนักงานเซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โฟกัสที่พนักงานข้างหลังนะคะ ทำไมน่ารักจังเลย
สินสอดลูกสาวแม่
อย่ามาโฟกัสแฟนฉัน จะมานั่งน่ารัก
เดี๋ยวนะ
พอใดนอ
อะไร
ทำไมพี่แกน่ารักจังเลย
จ้า
ออกไปซะ
เป็นฉันค่ะ
มึงนี่โง่มึงนี่โง่จริงๆอีคิด
อันนี้เรา
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยอีมินกับบอส
ขอพิกัดหน่อยอ่าเซเว่นอ่าบันแพงพี่น้อง
แซนด์วิชด้วยเด้อเธอ
โอ้ยตาหักครับ
บันแพงโกนสมพิสัยสารคาม
สินสอดลูกสาวแม่เท่าใดนอจ้าสิแต่งเอาดอกว่าย่านว่าท่านคนอื่น
อย่าไปเอาชะนี่มันเดี๋ยวขอไปแซงเขามาก่อนเธอกินนะเขา
หุยหุยหุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่รักหนูก็มาด้วยมากับใครอ่ะ
อุ้ย พี่
งงมาก
เดี๋ยวพี่หนูมีอะไรจะฟ้อง
พี่โรน
มัน มันเซลพนักงานเซเว่น มันพูดมันเซลพนักงานเซเว่น
ไงไงไงพูดงั้นได้อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนี่ย คือมาหาพี่โทษคนเดียวแบบได้อีกอ้าวเชื่อกันเอาเด้อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมีอย่างนะอะไรนะไม่ชัดพูดใหม่
อีคิดแม่มึงดูเล็ก
เรวัตรักใคร
ไปถีบเส้นมาหากินดู
โอ้ซื้อนานมากแล้วนะลูก
หนูคิดบอกว่าหนูสิกินนี่ยังหนูสิกินเขาไปละอืมจบ
ไม่ต้องเสียงดังก็ได้พี่รู้
ไม่เป็นไรถิ่นเรา
เออน่ะเงือดไหล
นมเปรี้ยวที่ขาดไม่ได้นะคะ ไม่รู้อ่ะปานีอาจมเหรออีเลีย
จมเลยอีหลีจนเขาออกเบิร์ดเซเว่นเหรอ
เขาออกว่าละเลิศหนู อีเลียดูเป็นคนที่ซื้อของนานนะเอาจริง
นานมากคู่มันเกินไปแล้วสี่นาทีแล้ว
นานจริง อุ้ยเดี๋ยวดีของพี่ของ
เอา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  เอาเอาเอา ไปลัดค่ะพี่น้องไปลัดมันจะมีสอดแจใด
อะไรนะครับ
เอออ่ะ
ว่าจะเป็นมามาไทยแฟนฉันดูสู
พี่คะ
อะไรไม่เกี่ยว
เธอถ้าไม่ได้ค่าตัวอยู่ใน YouTube เธออย่าห้ามให้มันถ่าย
ช่องหนู
ถ้า
ช่องหนู
แฟน
เธอถ่ายแล้วฉันจะพาเธอไปฟ้อง
ช่องหนู
พี่ชื่ออะไรคะ
มัน
ช่องหนูช่องหนู
แอดครับ
ฮะ
แอดครับ
โอ้ยไม่ได้ยินอยากจะเข้าใกล้ๆเอานะ
แฟนฉัน
เขาไม่ชอบผมยาวจ้ะเขาไม่ชอบชินีจ้ะ
อืม
พี่ชอบผู้หญิงหรือชอบ
ตอบดีๆตอบดีๆกูแฉ
คะ
ตอบดีๆเอา
ฉันจ้างเอา
ไปเร็ว
ตอบดีๆเมื่อแบบนี้ฉันแฉนะ
นั่นเขาคืนแล้ว
เอาไม่ตอบหนูหนูจะเป็นลูกค้า ของเซเว่นอีเลฟเว่นสาขานี้ตลอดเลยนะ
สมมติมาดูสัดส่วนจ้า ถึงจะมาสั่งเขาอยู่บ้านใด รู้แต่ว่าเขาอยู่บ้านใด
ไม่เป็นไรค่ะนี่คือช่องหนู
เร็วๆฝ่าซื้อ
เขาอยู่บ้านหัวหน้าครับ
เดี๋ยวเปล่าพูดสมองเบลอตอนนี้นะ
จะเป็นซ่า
โอ้ยจะเป็นไทยแฟนฉันคักสู
สมองเบลอ
แฟนเจ้าสิ
พี่แคนดี้สมองเบลอเพราะมีพี่โทนอยู่
เร็วๆ
เขาอยู่บ้านซาร่า
มันดึกแล้ว
ขอบคุณพี่โทนนะคะ
นี่ชมพู่มาเซลวัวก่อนพี่น้อง
บ้านเขาไม่ได้เป็นน้องแสงแท้เขาอยู่บ้านซาร่า
พี่แอด
จังได้อัน
เรียกบ้านน้องโกง
ใช่ไหม
จังได้สาวชมพู่มาอันเซลแฟนฉันแม่พี่น้อง
หนูจะจ่ายตังค์กับแฟนหนูแล้วไม่ไม่
นั่น
ชื่อแอดใช่ไหมคะพี่
ชมพู่อัน
พี่แอนค่ะ
ชมพู่ปักปามว่าเป็นแฟนเจ้าของนะ
ชื่อแอดค่ะแอด แอดเท่าจ่าที่อยู่
เขาเป็นแฟนฉัน
โดมเราอยู่นะคะ
พี่แอนพี่แอนค่ะมาคิดตังค์ให้หน่อยค่ะ
ไปละเด้อ
เธอ
บ๊ายบาย
พี่โทนได้ไหม
ทำให้เธอลอยนึงเธอไปคิดแทนเขาเดี๋ยวนี้
พี่โทนมาเคลียร์
มาเคลียร์เลย
เว็บด้วยนะคะเว็บเว็บด้วยนะคะ
เคลียร์เลย คุณอะเสียงหวานใส่พนักงานเซเว่นเอา
เว็บด้วยนะคะ
เอาเอาเอา
ว่าเป็นอย่างผู้สาวอาจจะอยู่ในเซเว่นนี่ล่ะ
เฮ้ย
เคนนี่
อันนี้ถือว่าอันนี้อันนี้ถือว่าไม่มีพี่โทนอยู่นะคะทุกคน ไม่เป็นไรเซเว่นนี้ใครๆก็รู้ ว่า เรายึด
สาวหน่อยยืดจ้า ขายดียันสาวหน่อยนี่แหละเอาเถอะ
ร้อยห้าสิบแปดบาท สะสมครับสะสมครับ
คือบอกเสียงมวนแต่บัดว่าน้ำเอื่อยมึงนี่คือหายคอคอก
อ๋อ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
นี่ไงนี่ไง
นี่
นี่ไง
เอาคิดอันนี้ด้วยอ่า
อะไร อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ด้วยค่ะ เป็นรับบาท
ก็หันเอาเบียร์มาบริกินบัดนี้
เวลา
เนี่ย
บัดนี้แล้วอันนี้จัง
มันมันเลยเที่ยงคืนแล้วเขาไม่ขายจักโมงแล้วนี่
จังหวาน
ถ้างั้นเอาหกสิบอัน
อู้ตีสองตีสองจะตีตีสองสี่สิบแล้ว บรรยากาศตอนนี้
หนาคือกันบ่
เดี๋ยวจะพาไปส่องไงอันนั้นน่ะ ส่องเขียด
พี่เฮนดี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์
พี่คิดเงินให้หนูใหม่หน่อยได้ไหม
มาไม่ได้ ไม่ได้ คลิปนี้ชมพู่ได้เปรียบเต็ม
บอกเลยดูหน้าค่ะดูหน้าแคนดี้ ถอดแมสเบ๊ปากได้ก็สิเบ๊ค่ะ
บ่ได้
เอาวะ
ต้องให้น้องบ้างสิ
ไอพี่เนี้ย
ห่วย
พี่ขอต่อยยังไงกัน
บ่ได้น้องห่วง
เอฟ ซี ชมพูเนี่ยต้องเขียดกับคลิปนี้แห้งแท้
เจอกันบอกเลย
คุณนะ คุณนะ
คนเลย ตัวเองใส่ถุงให้เขาหน่อย ตัวเองครับใส่ถุงให้เขาหน่อย
ต้องใส่ถุงได้วยเหรอ
ใส่
ถุงถุงยาง
เอาก็ต้องใส่ถุงตัว ใจเต้นตึกตักย้อนมักเบาเซเว่น
ล่าสุด ฟังไว้ได้ เอฟ ซี
เขิน
เอฟซี
โอ้ยมันคือการแสดง
อ๋อโอเค
ไม่จะ คิดอะไรอ่ะ คิดอะไรหรอ มันคือการแสดงครับผม ว้ายไม่ยังอีกประมาณเนี่ย ดูพี่โทนปั่นมาแล้ว
อะไรยังไม่ได้พูดเหมือนเขา
ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ ไม่ติดลิขสิทธิ์ วันนี้ทำงานกันสองคนบอกเข้าเวรกันสองคนบอก
พูดจะมาช่วยพี่เขาขายเหรอ
อุ้ย โอมาช่วยแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ช่วยเป็นแฟนหนูก่อนนั่นเลย
แฟนทิปแฟนทิปหนูก็ได้ แฟนทิปหนูก็ได้ โอ้ยคลิปนี้ก็ เตะเปียกกับว่า
หน้าแดงแล้วอะไม่เป็นไร
เบิร์นข่อยหนาแดงดิพนักงานเซเว่นหนาแดง
เขิน ฉันเขิน
นี่มีฝุ่นนี่
ฉันรักเขา
โอ้เวลามันเปื่อยออกเนาะ
อ๋อซื้อไปให้บอสบอก สะอ่อนพูดเพิ่นได้มาไล่หลายเนาะพี่น้อง
ว้ายหอยเตรียมข้อเนาะ พูดต้องอยู่ใกล้ๆพี่แกแล้วแหละ อ่ะ
ทัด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 
อืม
ใจละลายอ่ะเดี๋ยวน้องเขาก็แบบ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ เดี๋ยวเช็คดูก่อน
อืม
คอไม้หน่อยครับ
คือลีลาใช่ปะ
คอไม้นะครับ
มันคือลีลาใช่ปะมันอยากอยู่ด้านโดนนะเนี่ย
เฮ้ยบอกถึงใจนะวะ
พี่ มาไปถอเลี้ยงได้เลี้ยงไว้มีลูกมาพร้อมกันเลี้ยงได้
กลับก่อนนะคะ
กลับก่อนนะคะพี่คะทั้งสองคน
กลับก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
พี่เอ็นคนนี้ชื่ออะไรนะ อะไรนะคะ อ้อมใจพี่อ้อมใจ
โอ้ ย
เดี๋ยวโอกาสหน้านะโนสิพามาเตาะไหมพี่อ้อมใจกับพี่
พี่แอด
พี่เอส
อันนี้พนักงานเซเว่นคนใหม่
น่ารักมากเจอกันค่ะสาธุขอให้บอโจแล้วจัดงานอีกยี่ลิหนูสิมา
ปิดคลิปหน่อย
ต่อให้หนูอยู่สกลหนูก็จะมาสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากคือหนูมาต่อบาวไซเว่นซื้อพี่น้องบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะราตรีสวัสดิ์ฟันนี่ค่ะ
บ๊ายบาย